สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Yexayaeaja Channel นะคะ ก็วันนี้เราจะมารีวิวการกดซื้อลอตเตอรี่นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงกว่านะคะ ก็มานอนเฝ้าตู้นะคะเพื่อนๆ ก็ ออกมาตอนตีห้านะคะ ก็ยังไม่บังเอิญตู้นี้ยังไม่เห็นมีใครมายืนนะคะ ก็เลยมารอนะคะ แต่ตู้แถวนี้ประมาณสี่ห้าตู้เต็มหมดแล้วนะคะ ก็อันนี้อยู่หน้าธนาคารนะคะเพื่อนๆ นี่มีสามตู้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะกดได้ไหมคะ ไม่รู้ว่าจะกดได้ไหมนะคะสามตู้แล้วก็มา วันนี้เรามาทะเลาะกับตู้ เอ ที เอ็ม คนเดียวนะคะ ก็ขอให้อย่ามีคนอื่นมาทะเลาะกับเราด้วยนะคะ แค่ทะเลาะกับตู้กับบัตรก็โอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอเวลานะคะเพื่อนๆ ก็ตื่นมาแบบหัวยุ่งๆเนี่ยหนาวก็หนาวนะคะ เมื่อไหร่กองสลากจะแก้ไขปัญหานี้ก็ไม่รู้นะคะ หวยไม่พอขายนะคะ ทรมานคนซื้อ ทรมานคนขายมากเนาะ เดี๋ยวเรามารอเวลากดกันนะคะ
ทีนี้นะคะ ในพี่ที่นั่งโต๊ะเก้าอี้นะคะ เดินไปคุยกับรถสองคันแล้วนะคะ คันกระบะสีขาวกับรถเก๋งสีขาวนะคะ สงสัยจะไปเรียกพวกพ้องมากรอกดนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ก็เรามานั่งเฝ้าตู้นะคะ เราก็เฝ้าตู้นะคะ เขาไปนอนอยู่ในรถนะคะ เราถ้าเขามาบอกว่าเขามาเฝ้าก่อนเราจะไม่ยอมนะคะ เราจะถ่ายไว้นะคะ เพราะว่าเรานั่งหน้าเฝ้าตู้นะคะ เขาจะไปนั่งนอนในรถ แล้วนอนรอถึงเวลาเราก็เดินมาบอกว่าเขามาก่อนนี่ก็ไม่ได้นะคะ ก็ทำอะไรก็ มีหลักฐานไว้หมดนะคะเพื่อนๆ
ณ เวลานี้นะคะ เริ่มมีการโต้เถียงกันนะคะ แล้วก็ คนที่มีผ้าคลุมสีแดงก็ได้โทรไปตามเจ้าหน้าที่ตำรวจมานะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเขามานอนรอตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ที่ผ่านมานะคะ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม คือนอนรอตั้งแต่ปีที่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในตู้ยามนะคะ ก็จะมีคน เอ่อ อืม ท่าทางผู้ชายนะคะ นอนเฝ้าอยู่ในตู้ แล้วก็เดินมาบอกว่าเราลัดคิวเขานะคะ แต่เราบอกว่าเรามายืนรอที่หน้าตู้ไม่มีใครยืนรอหน้าตู้นะคะ เราก็จะกดก่อนนะคะ ก็ จากนั้นนะคะ ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมานะคะ ก็ให้มายืน เอ่อ ตามคิวนะคะ ใครมาถึงก่อนให้มายืนเฝ้าตู้นะคะ ไม่ใช่มานอนรอแบบนี้นะคะ มากดก็ต้องมายืนต่อคิวนะคะ ไม่ใช่มานอนรอแล้วมาอ้างว่านอนรอมาหลายวันแล้วนะคะ ท่านผู้ชม ก็ เอ่อ นี่นะคะ ก็เป็นตู้ เอ ที เอ็ม หน้าธนาคารเซฟวันนะคะ สาขาเซฟวันนะคะ ธนาคารกรุงไทยก็ถ้าเกิดใครมี เอ่อ รู้จักเจ้าหน้าที่นะคะ ช่วยมาจัดระเบียบให้ด้วยนะคะ ท่านผู้ชม อืม แล้วยังทำท่านักเลงพูดจานะคะ เป็นผู้ชายแต่เดิน เข้ามาใส่ผู้หญิงนะคะ ที่กล้องวงจรปิดที่ธนาคารมีทุกอย่างนะคะเพื่อนๆ ถ้ามีหลักฐานก็ถ้าเกิดจะมีเรื่องอะไรกันนะคะ มีหลักฐานทุกอย่างนะคะ ที่กล้องหน้าธนาคารนะคะ อืม ถึงเวลากดนะคะ เราก็กดนะคะ เพราะว่าเรามายืนก่อนนะคะ เราก็กด เขาก็ไป ยืนพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ เราก็ยืนรอนะคะ อืม นี่ค่ะเราขอซื้อลอตเตอรี่ของเราก่อนนะคะ ก็วนๆไปนะคะเพื่อนๆกดซื้อก็กดยากเหมือนเดิมนะคะ เข้าได้นะคะ ยืนยัน แต่สลิปไม่ออกนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะก็เป็นรีวิวของกดซื้องวดนี้นะคะ ก็ได้อะไรตื่นเต้นสนุกสนานกันนะคะท่านผู้ชม นี่ก็นำคลิปมาฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Yexayaeaja Channel ด้วยนะคะ